สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับธนดล วรรณพัฒน์ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานเพลา PTO ที่ถูกต้องนะครับเพลา PTO คืออะไรนะครับเรามาดูชิ้นส่วนกันก่อนนะครับ คือตรงนี้เนาะ นะครับเนี่ยที่ผมชี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเพลา PTO นะครับ ซึ่งมีกับแทรกเตอร์นะครับทุกรุ่นนะครับทุกยี่ห้อเนาะ นะครับคือเพลาตัวนี้เราจะเอามาใช้ประโยชน์ก็คือเรามาเป็นต้นกำลังในการขับ ไม่ว่าจะเป็นจอบหมุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปลูกมันสำปะหลังเครื่องปลูกอ้อย หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอะไรต่างๆ ที่ต้องการกำลังขับเพื่อที่จะเอาไปหมุนหรือเอาไปขับกับอุปกรณ์นั้นๆนะครับ ซึ่งในตัว MU นะครับ ในตัว MU series ของคูโบต้าเรานะครับ จะมีเกียร์ นะครับของเกียร์เพลา PTO นะครับก็คือคันโยกสีเหลืองนี้นะครับ เกียร์ตัวนี้จะมีความเร็วอยู่ 2 ระดับนะครับ ถ้าเราดึงมาด้านหลังก็คือเป็นเกียร์ช้านะครับ หรืออยู่ที่ 540 รอบต่อนาทีนะครับ ถ้าเราผลักไปด้านหน้านะครับ ถ้าเราผลักไปด้านหน้าก็จะเป็นเกียร์ที่เป็นระดับเกียร์เร็วนะครับ อยู่ที่ 750 รอบต่อนาทีนะครับ อันนี้คือตัวปรับระดับ เนาะส่วนตัวที่จะเป็นตัวตัดต่อกำลังจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถเดี๋ยวเราไปดูกัน คันโยกสีเหลืองตัวนี้เนาะ นะครับ ถ้าเราดึงมาด้านหลังอย่างนี้ก็คือเป็นตำแหน่งการตัดกำลังนะครับ ซึ่งเพลา PTO จะไม่ขับเคลื่อน นะครับ แต่ถ้าเราดันมาด้านหน้านะครับ ก็คือเป็นจังหวะที่ เราใช้งานเกียร์ PTO นะครับ ก็คือเขาจะส่งคันส่งก้านส่งไปที่ชุดคลัตช์ ของเพลา PTO นะครับเพลา PTO ด้านหลังก็จะหมุน นะครับ ทีนี้วิธีการใช้งานอย่างถูกต้องและยืดอายุการใช้งานนะครับ ก็คือเราจะ ทำการเลือก ระดับความเร็วที่เราต้องการใช้งานไว้ก่อนนะครับ ค่อยมาโยกคันโยกคลัตช์ตัวนี้เพื่อยืดอายุการใช้งานของชุดฟันเฟืองด้านหลัง นะครับ โอเค เดี๋ยวให้เรียงลำดับอย่างนี้นะครับ เวลาเราใช้นะครับ เราสตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมาเนาะ นะครับ แล้วเราก็มาเลือกคันโยกตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราใช้มือขวาเราเอื้อมไปถึง นะครับ ถ้าเราต้องการใช้งานเกียร์เร็วนะครับ อยู่ในระดับเร็วก็คือ 750 รอบให้เราดึงมาด้านหน้านะครับปุ๊บอย่างนี้ตัวนี้คือตำแหน่งว่างนะ ถ้าไปด้านหลังอย่างนี้คือตำแหน่งช้านะครับ เพราะว่าปกติแล้วเราก็จะเข้าไว้ที่ตำแหน่งว่างอย่างนี้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุที่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้มันหมุนนะครับ เราดึงคันเกียร์ตัวนี้เพื่อเลือกระดับความเร็วก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาโยกคันโยกตัวนี้นะครับ ชึกมาด้านหน้า นะครับ โอเค เพียงเท่านี้ท่านก็จะได้เทคนิคดีๆนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของเพลา PTO ของท่าน นี่ก็คือเทคนิคดีๆนะครับสำหรับการใช้งานเกียร์เพลา PTO นะครับสำหรับรุ่น M series ของคูโบต้านะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานรถแทรกเตอร์ของท่านนะครับ ก็ฝากคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้เพื่อนดูเยอะๆนะครับ และฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับผมธนดลขอสวัสดีครับ